ถ้าคุณหลวงได้กินเข้าไป คุณหลวงก็จะต้องสูซา
ซาบซ่าน
อโศซัดโซเซ
แล้วก็มาตึ้ม
ซึมซึมซึม
เฮ้
ดีมากที่ใช้รหัสลับ เพราะข้าไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ ของที่ข้าให้ไปหามาได้หรือไม่
ได้แล้วเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ขออีกที อีกทีสิ ว้าย ดูไม่ทัน
ก็เห็นบอกว่าเป็นความลับ
ความลับกับคนอื่นไม่ใช่ความลับกับข้า
งั้นดูเองเลยเจ้าค่ะ แน่ ตลกนะเนี่ย
ดูสิ นี่นะหรือสมุนไพรปลุกกำหนัด
ใช่แล้วเจ้าค่ะ ชื่อของมันก็คือพญากระสู้หูตั้ง
เขาเอิญว่าพญากระซูหูตั้งเจ้าค่ะ
ขนาดพญากระสู้ยังหูตั้ง และอีปี้จะไปเหลืออะไร
เดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ อ๋อแล้วหมอเสงก็บอกอีกว่ามันหายากมากเลยนะเจ้าค่ะ
ฮะ หมอเสงบอกว่าหายากมาก
ไม่ใช่แค่นั้นนะเจ้าค่ะสรรพคุณพิเศษของมันก็คือทำให้ได้ลูกผู้ชายเจ้าค่ะ
ถ้าคุณหลวงได้กินเข้าไป คุณหลวงก็จะต้องสูซา
ซาบซ่าน
อโศซัดโซเซ
แล้วก็มาตึ้ม
ซึมซึมซึม
งานเนี่ย ข้าต้องมีลูกชายก่อนนางจันหอมให้ได้
ข้าจะต้องมีลูกชายก่อนอีปี่ลำเภาแน่นอน
เอ็งรีบเอาพญากระสู้หูตั้งเนี่ยไปต้มในแกงชักส้มห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด
ได้เจ้าค่ะ
ท่านปู่จุ
เจ้าค่ะ
เอ็งเอาพญากระสู้หูตั้งเนี่ยไปต้มใส่น้ำชา แล้วก็ ยายไผลู่เด็ดขาด
พอแกงเดือดเราก็จะใส่พญากระสู้หูตั้งลงไป คืนนี้แหละ คุณลำเภากับคุณหลวง ก็จะได้ซึมซึมซึมกันทั้งคืน
หัวเราะอะไรป้า
เปล่า
โอ้โห เปล่าซะไม่มีพิรุธเลยเนาะ
จ้องอะไรข้าล่ะอยากทำอะไรก็ทำไปสิ นางคำพูโจ้เดี๋ยวข้าจะทำแกงชักส้มสูตรพิเศษ เอ็งห้ามแอบดูข้านะ
ข้าก็จะทำน้ำชาสูตรพิเศษของข้าเหมือนกันป้าก็ห้ามแอบดู
เออ ไม่อยากดูหรอก
ไม่อยากอยู่เหมือนกัน เออป้า นั่งอยู่แบบเนี้ย ก็กลมกลืนดีเนาะ
ดูข้าเป็นแม่สีเรือนละสิ
ดูเหมือนหม้อไหม้ด้วยนะทั้งกลมทั้งดำแบบนั้นเลยล่ะ
นางคำพูดโจ้ ปากดีนะเดี๋ยวข้าจะจับเองใส่หม้อเดี๋ยวนี้แหละ
มาสิก็มาดิคะ
ป้าเหรอ ปากดีใจโลเลย ไปไหน มานี่ นางคำพูดโจ้มานี่
ขอเข้าไปในใจอยากจะบอกว่ารักเธอ I love you อยากจะบอกให้รู้ให้เธอได้รับไป หมดสี่ห้องหัวใจฉันยกให้เธอเก็บไว้ จะไม่คิดรักใครรักเธอคนเดียว